สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันตอนกลางคืนนะครับ กินข้าวกินปลาอิ่มเรียบร้อย ตอนนี้เราก็เตรียมตัวจะลงน้ำกลางคืนกันนะครับ สำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่2นะครับ EP แรกก็ผ่านไปแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ สามารถลงไปหาดู ได้นะครับ เดี๋ยวผมติดแท็กไว้ข้างบนนะ
Okay.
โอเค เดี๋ยว EP นี้ดำน้ำยิงปลาเอ้ย ดำน้ำหากุ้งก้ามแดงกลางคืนกัน คอยดูว่ากลางคืนกับกลางวันนี่มันจะอยู่เหมือนกันหรือเปล่า คอยรับชม คอยให้กำลังใจกันพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ไปพี่น้อง ยอดปลาบูใหญ่ ไซโลครับไซโลครับ แก้ว ตัวใหญ่ครับตัวนี้ กดครับ ตัวสวยอยู่ ว้าว ได้ปูใหญ่อีกแล้วพี่น้อง ได้แล้วพี่น้องกุ้ง อยู่ในรูครับ เห็นแต่กล้าม แดงเลย นี่นะครับ ผลงาน กลางคืนกุ้งมันก็ บางตัวมันก็ง่ายไป แบบออกมานอนโคลูเลยเนาะ
ครับ
บางตัวก็อยู่ในรูเห็นแต่กล้ามเห็นแต่หนวดเหมือนกันกับกลางวันเลยพี่น้อง แต่ก็ว่ามัน ไม่ได้เหมือนกุ้งก้ามกรามเพราะว่ากุ้งก้ามกรามนี่ส่องกลางคืนจะเห็นง่ายกว่านะ
เห็นเต็มตัวเลย
แต่ไอ้นี่มัน
ใครยิงปูหมาเนี่ย
หนึ่งคือไฟ มันไม่สะท้อน แล้วก็ไฟมันไม่สะท้อนเวลาเองส่องไฟไปเนี่ย ถ้าเป็นกุ้งก้ามกรามอ่ะมันจะสะท้อนไฟเลย
จะเห็นตาก่อนเลย
มันจะขาววับเลยแต่อันนี้ไม่ค่อยเห็น
ขาวด้วยเห็นตาด้วย
นอกจากตัวที่มันลอกคราบใหม่มันจะส่องไปมันจะเห็นแบบ สีน้ำเงินน้ำเงินอ่ะใช่ไหมประมาณเนี้ย สีน้ำเงินตัวนี้แหละอ่อนๆ แต่ก็พอได้ตัวอยู่พี่น้อง
ผมรอกล้อง
ผมกล้ามกรามอันนี้ผลงานของผมนะ ของเอกไดวิ่งกับของน้องเที่ยงน้องเที่ยงได้กี่ตัว
3-4 ตัว
ไม่ค่อยเจอเลย
ล่วง ปวดหู
ปวดหัววันนี้ปวดหูดำน้ำลึกไม่ได้
ปวดหู
มันไม่ได้พักผ่อนมันสิแตกเหล้าหลายพวก
ตามที่แตกเล่าด้วยมาเจอคฤหาสน์ด้วย
แล้วก็นี่ครับ ผลงานอีจึกของเรานะครับนี่อันนี้ก็ อีจึกนะครับกุ้งทั้งหลายแหล่เนี่ยอีจึกสายยางเส้นเดียวนี่นะ พี่น้องเชื่อไหมว่าอีจึกสายยางเส้นเดียวผมยิงปลาบูไซส์นี่ได้ ดู อันนี้ดูประเมินด้วยสายตาก็ประมาณจะ
นี่ด้วย
เท่าไหร่นะโล
โลครึ่ง
โลสอง
กว่า
เดี๋ยว
บูใหญ่นะครับ อันนี้ปลาบูทั้งนั้นเลย ยิงหัวนี่เข้าสามเงี้ยงนะพี่น้อง
กุ้งเหรอ กุ้งออกซับเป็น
ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก ยิงแล้วก็กดเอาถ้ายิงปลาใหญ่นะ
แล้วใครยิงอ่ะ
แล้วนอกนั้นก็เป็นปลานี่นะครับปลากดน้อย
สวยงามนะ
เนื้อหน้ามาใส่
ปลาบูไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง
แล้วในนู่นเอาออกอย่าง
นี่นะฮะ
ไหน
ในถุงกุ้ง
อันนี้ผลงานของเอกไดวิ่ง
มี
ตาม
ใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับใครที่อยากได้ปืนอีจึกก็สามารถสั่งได้นะ
นี่มึงหาง่ายถึงขนาดต้องชิ่งอย่างนี้เลย
อีจึกอีจึก
โอ้มันมีเหรอ
เทสให้ดู2คลิปแล้วแจมครับ อ้าว มาดูผลงานไอ้นา
จับเป็นครับตัวนี้เอาไปขยายพันธุ์
อันนี้ผลงานของเจ้านามัน
มันหายากของมันยาว
จับเอานะครับ มันมีบางตัวที่ยิง แต่ส่วนมากก็จับเอา ยิงก็ได้แค่นิดหน่อยๆนอกนั้นก็จับเอาหมดเลย
ยิง3ตัวเปล่า
ตัวเล็กตัวน้อยนี่จับเอานั่นเนี่ย เขาจะเอาไปเลี้ยงไปปล่อย มันก็มีเยอะอยู่นะ ผมว่าใช่ไหม
ไม่ได้ที่ไม่ทันเป็นสิบ
ไม่ธรรมดานะเนี่ยจับมือเปล่าได้ กุ้งอันนี้โคตรไวยังจับได้ ผมเคยจับแล้วไม่โคตรไวเลยนะ ฝากช่องด้วย
ฝากช่องนะครับคนหาปลาหนุ่มนาตัวดำครับผม
ใครอยากดูวิธีการหากุ้งแถวส่วนมากก็จะเป็นกุ้งก้ามกรามลำคลอง
หาปลา
ก็ไปติดตาม ดูในช่องได้นะครับจัดไปครับพี่น้อง
ครับผม นี่ต้องเอาน้ำมาใส่เพิ่มไหม
สำหรับใครที่อยากมา สัมผัส
เสียง
ความอร่อย
ต้องเอาน้ำมาใส่เพิ่มไหม
ของกุ้งก้ามแดงก็สามารถมา
พอไม่ต้องใส่
หาได้ที่อ่างเก็บน้ำ
น้ำมันก็อยู่ไม่ตายแล้วเก็บไม่ต้องกลัวแล้ว
ห้วยทรายนะครับ อำเภอบำเหน็จ
ตายโคตรยากเลย
อะไรนะบำเหน็จณรงค์
มันเหนื่อยอารมณ์
ครับ
บำเหน็จณรงค์คอนสวรรค์คอนสารอันนั้นประมาณนั้นแหละ จังหวัดชัยภูมินะมาลองดู มันก็ เป็นบางช่วง หาตัวก็ยากอยู่นิดหน่อยก็มุดตามสันเขื่อนนั่นแหละแต่ว่าข้างหลังเป็นคลองเป็นอะไรนี่เรายังไม่เคยลองนะอันนี้เฉพาะมุดตามสันเขื่อนอย่างเดียว กลางวันแล้วก็อันนี้เป็นคลิปกลางคืน ก็ได้ผลงานกลางวันกับกลางคืนนี้ กลางคืนได้เยอะกว่านิดนึงเนาะ
เยอะเยอะกว่าเยอะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่น้องสำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวเรากางเต็นท์แล้วก็บัดเปนอนอะไรกันอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีครับ ไม่เห็นว่ะ ส่องจังหน่อยด้วย